ภาพเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วครับของอาคารศูนย์การค้าสยาม นี่บันไดทางขึ้นนะครับนี่เป็นมุมที่จะเข้าทางธนาคารนะครับคุณบัดดี้เดินเข้าไปนะครับ นี่ครับเดินเข้าไปแล้ว เห็นบันไดเลื่อนนะครับ คุณนวรัตน์กับคุณเดือนเต็มลงมานะครับคุณบัดดี้ก็มองเห็นแล้วทีนี้ก็ตามครับ ตามก็จะเดินออกมา บริเวณด้านนอกศูนย์การค้านะครับ นี่ครับคุณบัดดี้ คุณนวรัตน์คุณเดือนเต็มนะครับที่บริเวณด้านนอก รถเก๋งคุณดวงชีวันกับคุณวิชุตามาจอดที่แถวแถวสะพานนี่คือสะพาน เรียกว่าสะพานลอยคนข้ามที่ตรงหน้าสยามสแควร์นั่นแหละครับหน้าศูนย์การค้าสยาม แล้วพอขึ้นไปบนสะพานนะครับเห็นไหมครับป้ายโรงหนังสยามนะครับต้องทำช้าๆนะครับตรงนั้นจะมีสยามลิโดแล้วก็สกาล่า นี่ลงสะพานมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือฝั่งโรงหนังสยามลิโดสกาล่า สาวๆก็จะเดินหลบเข้าไปในสยามสแควร์นะครับที่ร้านนะครับคุณบัดดี้หาไม่เจอ ครับหาไม่เจอแล้วก็หัวเสียกลับแล้วครับ ทีนี้มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับคุณเศรษฐาคุณดวงชีวันคุณวิชุตาเดินอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าสยามสแควร์นะครับ อันนี้คือฝั่งโรงหนัง สยามลิโดสกาล่านะครับ เดินสักพักหนึ่งจะเข้าไปที่โรงหนัง นี่แวะดูนะครับเรียกว่าเดินเหมือนเดินช้อปปิ้ง เห็นไหมครับที่ยืนคุยกัน ตอนที่เข้าไปโรงหนังนี่ก็คือไม่ได้ถ่ายป้ายโรงหนังนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นลิโดหรือสกาล่านะครับต้องช่วยกันดูนะครับนี่ครับ คล้ายๆสกาล่านะครับ แต่ว่าทางขึ้นก็ใกล้ๆกันนะครับก็ขึ้นไปอาจจะเจอลิโดหรือสกาล่า แต่ว่าสองโรงนี้ปัจจุบันไม่เหลือแล้วนะครับนี่คือภาพเมื่อ หนังเข้าถ่ายปีสองพันสิบเก้านะครับก็ภาพเมื่อปีสองพันสิบเก้าแล้วหนังออกฉายปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็ขึ้นไปบริเวณชั้นบนนะครับ ที่จะไปทาง โรงหนัง บนนี้ก็จะมีที่ช้อปปิ้งด้วยเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับก็ ชี้ป้ายโปรแกรมหนังนะครับว่าฉายเรื่องอะไรนะครับ ทำเหมือนจะดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคุณวิชุตาก็จะมาชั่งน้ำหนัก หยอดเงินชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วฉากนี้ไปเล่นโบลิ่งนะครับที่สตาร์โบนะครับ จะเป็นคุณสรพงษ์นะครับคุณดวงชีวันคุณเศรษฐาแล้วก็คุณ วิชุตานะครับ นี่คุณเศรษฐากับคุณวิชุตานะครับเป็นสตาร์โบนะครับอยู่ตรงไหนล่ะครับทีนี้ เออ ต้องถามคนที่ เรียกว่าเกิดทันในพศนั้นนะครับผมรู้แต่สามสิบห้าโบแล้วครับแต่สตาร์โบนี้ยังไม่เคยเห็นนะครับนี่คุณสรพงษ์ กับคุณดวงชีวันบรรยากาศก็จะคล้ายๆที่สามสิบห้าโบแล้วครับ พอเสร็จจากตรงนี้แล้วก็จะไปที่อ๋อนี่ประตูทางเข้านะครับที่สตาร์โบนะครับเวลาเข้า เข้ามาทางนี้นะครับมีโฆษณาขายรถมอเตอร์ไซค์ซูซูกินะครับ แล้วก็จะมีที่ให้นั่งเหมือน coffee shop นะครับอยู่ใน ที่เขาเล่นโบลิ่งนะครับเห็นไหมครับแล้วมองเข้าไปก็จะเห็นเป็นเป็นลานแบบนี้แหละครับก็จะเล่นกันแบบนี้ ก็จะนิยมในสมัยนั้นนะครับ นี่ก็จากหนังเรื่องเก้าล้านหยดน้ำตาทั้งชุดเลยนะครับ นี่ครับมองจากด้านหลังเข้าไป มีป้ายเขียนนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะไปที่เวทีมวยลุมพินีนะครับซึ่ง สมัยนั้นตั้งอยู่ที่เดิมนะครับคือตั้งอยู่ทางลุมพินีนะครับ คุณบัดดี้กับคุณดอน เข้าไปดูมวยนะครับเพราะว่า ในเรื่องเขาบอกอยากจะชกมวยนะครับก็เลยมาดูคนชกมวย อยากจะชกมวยอยากจะเก่งๆนะครับจะได้ไปต่อยกับอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ ก็เลยมาที่สนามมวยลุมพินีนะครับแต่แปลกๆนะครับทำไมเหมือนเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นภาพในหนังเรื่องเก้าล้านหยดน้ำตาเช่นเดียวกันนะครับซึ่งออกฉายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ